สวัสดีครับแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับ คุณลูกค้านะครับ ได้เดินทางจากอำเภอโนนศิลานะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เดินทางมารับที่หน้าร้านเรา นี่นะครับโรงกลึงสันติการช่างนะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านใดสนใจโรตารี่สามารถทักเข้ามาสอบถามกับเราได้นะครับ ทางเพจของเรานะครับ โคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ แล้วก็โรงกลึงสันติการช่างนะครับ เข้าไปสอบถามกันได้ครับเบอร์ 0831294255 0802013156 นะครับ โทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำทางคุณลูกค้านะครับว่า โรตารี่ของเรามันมีข้อดีและมีอะไรใหม่บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากฝั่งนี้เลยครับ ระบบ ห้องโซ่ อันนี้เป็นระบบห้องโซ่แบบ ตั้งโซ่อัตโนมัตินะครับ โซ่เบอร์120แบบหนานะครับ
แบบน้ำพิเศษ
แบบหนาพิเศษ แล้วก็น้ำมันเกียวเบอร์140เวลาเติมนะครับ เติมแค่ประมาณเท่านี้นะครับ แค่ถึงจุกเนี่ยครับ แค่มันล้นออกมาประมาณนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ พร้อมใช้งานได้เลย แล้วก็การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนี่ครับ เราก็มีบอกอยู่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็เวลาถ่ายน้ำมันจะอยู่ข้างล่างนี่ครับ ตัวถ่ายน้ำมันมันจะอยู่ข้างล่างนี่ครับ ฝากระโปรงหลังเราทำหนาพิเศษมาใช่ครับเป็นสองชั้น
ชั้นแรก3 มิล
ชั้นละ3 มิลชั้นนี้3 มิลแล้วก็มันจะยึดตรงนี้อีก3 มิลครับใช่ครับมันจะอยู่ระหว่างตัวนี้พอดี ใช่ครับ แล้วก็อันนี้มัน ด้านข้างเป็น S curve ด้วยนะครับ
ปาดดินเรียบ
ใช่ครับปาดดินเรียบ พอตีหน้าดินปุ๊บมันก็ปาดดินเรียบ แล้วก็ฝากระโปรงของเรานะครับ สามารถปรับได้ แล้วก็ต่อไปจะเป็นหัวเกียร์ อันนี้จะเป็นหัวเกียร์ใหญ่นะครับ เป็นหัวเกียร์เฉียงด้วย ลดแรงกระแทกลดแรงสัมผัส มันจะทนอึดถึกมากขึ้นครับ แล้วก็เนี่ยตาแมวเราสามารถตรวจเช็คน้ำมันได้เลยว่า น้ำมันของเราพอดี
น้ำมันใส่ของอีหยัง
เบอร์140เพื่อนครับ
เบอร์140เพื่อน
โอ้
น้ำมันเกียร์คือกันครับ แบบเดียวกันเลย เนี่ยครับมันเช็คได้คันน้ำมันเราดำน้ำมันเรา ใกล้ที่ได้เวลาเปลี่ยนแล้วเนี่ย เราสามารถเช็คได้เลย
อืมขอให้เหลียวเห็นเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ตัวจุก อันนี้ เป็นจุกเกลียว สองฝั่งจุกใหม่แบบใหม่
ครับ ครับ
ท่านแบบเก่ามันจะเป็นจุกยางครับที่ขอหายง่าย แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ ข้างล่างผมทำเป็นหัวอัดจระบีให้ตอนแรกมันมาเป็นหัวน็อตธรรมดา ผมเลยเจาะเป็นอัดหัวจระบีไงมันจะได้ง่ายๆ ต่อการใช้งานบ้างแล้วก็น้ำมัน เติมไม่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็
พร้อมใช้งานเลย
ใช้พร้อมใช้งาน แล้วก็ขาสกี เราเอาขาสกีสองชั้น เสริมความหนาขึ้นมา ครับ แล้วก็มาตรงข้างหน้านี่ ไปโรตารี่หนาพิเศษ7 มิลคันเป็นรุ่นแต่ก่อนมันก็แค่6 มิลอันนี้มันยี่หนากว่ากันสักหน่อยแข็งแรงกว่าหน่อย แล้วก็ประกัน นี่นะครับ ประกัน จากทางบริษัท รับประกัน1 ปี
มีเพจสินค้า
ใช่ครับเพจสินค้ารับประกันว่าของแท้แน่นอนนะแล้วก็เวลา อุปกรณ์เสียหายหรืออะไรเสียหายตรงไหน สามารถทักเข้าไปหรือโทรเข้าไปสอบถามกับทางนี่ครับ ฝ่ายเทคนิคสินค้าแล้วก็ฝ่ายอะไร เบอร์อันนี้เป็นเบอร์ service center นะครับ แล้วก็เราจะมีใบรับประกัน นี่ครับ ให้กับทางคุณลูกค้าด้วยนะครับ รับประกัน1 ปี เสียหาย ถ้าโรตารี่มีการเสียหายตรงไหน สามารถโทรเข้าไปสอบถามกับทางบริษัทได้เลยนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นของแถมจากทางบริษัทนะครับ
แถม
แล้วก็จากทางร้านเราของแถมจะมีนะครับ สลัก3 ชิ้น ตัวนี้ครับ แล้วก็จะมียอย จากทางบริษัท แล้วก็มีเสื้อครับ เสื้อจากทางบริษัท แล้วก็เสื้อจากทางร้านเรา
เสื้อโชว์หน่อยพี่
คือคุณลูกค้ารู้จัก ช่องทางเราจากผ่านช่องทางไหนบ้างครับ
ทาง YouTube ครับ
คือก็ search เข้าไปดูใช่ไหมครับ
ครับ อยากได้พอดี
อ๋อ อยากได้พอดีเลยเข้าไปสั่งในนั้น เข้าไปเจอพอดี
เข้าไปเจอเข้าไป
พอดีอยู่ใกล้บ้านเลยมาดูที่หน้าร้านเลย
ใช่ครับ
ใกล้บ้าน
ครับ
พอดี ร้านเราอยู่ใกล้บ้านของคุณลูกค้าเลยครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่ครับโรงกลึงสันติการช่าง แล้วก็โคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์นะครับ แล้วก็เรามีข่าวดีนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจโรตารี่นะครับ แต่ยังไม่มีเงินนะครับ ที่จะมาในทำการในการจัดซื้อนะครับ สามารถเข้าไปผ่อนนะครับ กับทางสินเชื่อศักดิ์สยามนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามกับทางเราก่อนก็ได้นะครับ ในเบื้องต้น ก่อนที่ท่านจะเข้าไปทำเรื่องที่ศักดิ์สยามนะครับ เบอร์โทรของเรานะครับ 0831294255 0802013156 นะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ แล้วก็วันนี้เราก็ขอนำตัวนี้ยกขึ้นรถให้กับทางคุณลูกค้ากันนะครับ คุณลูกค้าจะได้ไป ต่อนะครับ จะได้นำเอาโรตารี่ตัวนี้ไปใช้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะนำขึ้นรถให้กับทางคุณลูกค้านะครับโรตารี่ฟาร์มเทค FTR 1854X นะครับ รุ่นนี้เมตร8นะครับ
นะครับ เรียบร้อยครับลูกค้ารับไปเรียบร้อย